แม่เปิดแอร์บนรถไว้ให้นะ ลูกหลับปุ๊บลูกก็ขึ้นไปนอนบนรถนะ
เออเอาฟัง
โอเค เออ โอเค มันถูก
เอ้
มันถูกใจเหรอลูก
ยเอานมออกดิเอานมออกดิ
มันถูกใจเหรอ
คุยแล้ว เออเอาคุยกัน
มันถูกใจเหรอ
เอาคุยกันดิ
ถูกใจไหม ถูกใจไหมถูกใจไหมคะ
โอ้เก่าปะ เกี่ยวเหรอ
นะคะ แต่แม่เปิดแอร์ไว้ให้นะคะ ลูกหลับปุ๊บ
เออ
พอลูกหลับ ใช่ ใช่แบบนี้เลยแบบนี้เลยนะคะแบบนี้เลยนะลูกแบบนี้เลยนะ โอเค ตอนนี้ลูกยังไม่หลับใช่ไหมลูกจะลุกก่อนใช่ไหมโอเคเอาลุกเอา
ใช่โดนจำกัดของขวัญอยู่
นี่นะบอกพี่ๆเดี๋ยววันนี้ยี่หว่าจะไปอยู่บนรถบ้านของแม่โอเค คือรถพลังรักยี่หวาแบบนี้ไหมเอาไหม พลังรักยี่หวา ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ป่ะโอเคไหม ดู เอาไง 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 ฮะ เดี๋ยวแม่จะ ให้ลูกอยู่บนรถบ้านนะคะ อะไรจ๊ะ อะไรอะไรอะไรอากินอากินอ่ะเติมไหมเติมไหมเอาป่ะ เอาป่ะ ทำแบบนี้นะ
เออ
พี่พี่
<laughs> คนนี้รู้มากเว้ย
อ่ะพี่พี่ อ่ะพี่พี่ เดี๋ยวยี่หวา อ่ะพี่พี่ พี่พี่ขา ยี่หวาจะนอนบนรถบ้านนะคะโอเค โอเคไหม
ไปเลย
โอเคยัง โอเคยัง
ไปเลี้ยงกันบนรถเลย
โอเคยัง อ่ะพี่พี่ พี่พี่อ่ะบ่าพี่พี่ เออ
เธอไปไลฟ์กับแม่เธอบนรถเลยนะ
เอออ่ะพี่พี่ พี่พี่ขา อ่ะพี่พี่ก่อนพี่พี่ อ่ะดูมันจะลุกเองอ่ะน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 ่ะ
ไปความโชว์แม่เธอบนรถเด้อ
ดึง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  อ่ะดูมัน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 ดูทุกคนทุกคนนี่คือเด็ก5 เดือน6 เดือนนะคะ เขาจะเดินแล้วนะคะทุกคน พี่ๆขาปีหน้าหนูจะเต้นแข่งแล้วนะคะ